การและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอนให้กับบุตรสมาชิกอาสารักษาดินแดน จังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ ประธานกรรมการมูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอน อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะกรรมการมูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมพิธี
ทั้งนี้มูลนิธิพิพัฒน์แม่ฮ่องสอนได้สนับสนุนทุนการศึกษาให้กับกลุ่มเปราะบางทำให้มีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีและเมื่อสำเร็จการศึกษาก็จะได้กลับมาช่วยพัฒนาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับปัจจุบันนี้เป็นปีที่สิบของมูลนิธิซึ่งสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ได้เรียนต่อปริญญาตรีแล้วสามร้อยเจ็ดสิบคนครับโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิได้สนับสนุนทุนการศึกษาไปแล้วจำนวน เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทซึ่งในครั้งนี้เป็นการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาสามสิบหกรายนะครับรวมยอดเงิน แปดแสนสี่พันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ทำให้บรรยากาศสุดคึกคักในช่วงวันหยุดยาวครับ ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลเข้าพรรษาวันนี้ก็ยังมีพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะครับพากันมาท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนโดยเฉพาะที่วัดป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากโดยเฉพาะสายมูนะครับพากันมาบูชาเครื่องพิธีกรรมขอพรพระพิฆเนศอุตรศรีคณปติบนหอมหาเทพบูรพาจารย์ไม้สักทองครับโดยจุดธูปในตะเกียงเจ้าชีวิตแล้วก็สวดคาถาบูชาแล้วก็นำชุดธัญพืชไปวางไว้ที่โต๊ะแท่นพิธีแล้วก็มีการสั่นกระดิ่งเก้าครั้งนะครับแล้วก็นำพรที่ขอเนี่ยไปกระซิบข้างหูหนูมุสิกะแล้วก็บอกหอมองค์มหาเทพแล้วก็เอามือปิดหูด้านในกระซิบหูด้านนอกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพิธีกรรมที่น่าสนใจทีเดียวรวมถึงมีการส่งน้ำศิวลึงนะครับแล้วก็เอามือรองรับน้ำเนี่ยมาประพรมศีรษะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นขั้นตอนการปฏิบัติตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้
นอกจากนี้นะคะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายจุดตามความเชื่อค่ะ เช่นไปโอบกอดเสาไม้สักขนาดใหญ่ทั้งเสาเอกและเสาโท และดึงระฆังหนึ่งครั้งเบาๆใต้หอพระเพชรกรรมฐานทำให้มีเสียงระฆังดังทั้งวัน รวมทั้งไหว้องค์พระประธานบนพระวิหารหลวงลายคำ พระพุทธรูป พระเจ้าตาหวานที่มีพระพักตร์ที่งดงาม พวกนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าทุเรียนถิ่นหนาวผลไม้เศรษฐกิจตัวใหม่ของภาคเหนือถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการยกระดับเกษตรกรรมไทยสู่มิติใหม่ เมื่อพื้นที่ที่เคยถูกมองว่าไม่เหมาะสมกับการปลูกทุเรียน กลับกลายเป็นแหล่งผลิตทุเรียนคุณภาพดีที่โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปัจจุบันจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่ปลูกทุเรียนทั่วจังหวัดรวม สาม พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ไร่ และขอแนะนำอีกหนึ่งสวนที่ผลผลิตพร้อมออกสู่ตลาดปลายเดือนกรกฎาคมนี้ นั่นก็คือสวนของนายธนุเกียรติจันชุม ผู้จัดการกองทุนการพัฒนากีฬาแห่งชาติ สวนนี้อยู่ที่ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองเชียงราย พื้นที่ สิบ ไร่ สาม งาน ปลูกทุเรียนหมอนทอง ห้าร้อย ต้น
ทุเรียนถิ่นหนาวเชียงรายเนี่ยนะครับมีจุดเด่นที่แตกต่างจากทุเรียนภูมิภาคอื่นๆอย่างชัดเจนก็คือมีรสชาติหวานมันเมล็ดลีบเนื้อแน่นกลิ่นหอมเฉพาะตัวแล้วก็เปลือกบางด้วยนะครับความแตกต่างนี้ก็เกิดจากสภาพแวดล้อมที่เฉพาะเจาะจงก็คือการปลูกอยู่บนพื้นที่ที่สูงเฉลี่ย สี่ร้อยถึงหกร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ สิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นเองด้วยสภาพอากาศที่เย็นแล้วก็ส่งผลให้ทุเรียนเนี่ยออกดอกแล้วก็ติดผลได้ดีโดยในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมของทุกปีนะครับซึ่งไม่ได้ชนกับช่วงเวลาการผลิตทุเรียนของภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นั่นก็แปลว่าเราน่าจะได้ชิมทุเรียน
ค่ะ
ถิ่นเหนือเนี่ยปลายเดือนนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใครที่รอชิมผมเองเห็นแบบนี้ก็รอชิมเหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกันว่าจะออกมารสชาติเป็นยังไงนะ
อ่า ค่ะ มาดูในเรื่องของการจัดระเบียบทางเท้าที่หน้าตลาดต้นพยอมกันค่ะ โดยทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้จัดระเบียบทางเท้าหน้าตลาดต้นพยอม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และคืนทางเท้าให้กับประชาชน นายวิสาขะปัญญาช่วยรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ นำเจ้าหน้าที่สำนักปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ เข้าจัดระเบียบฟุตบาททางเท้าหน้าตลาดต้นพยอม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ หลังได้รับแจ้งจากประชาชนมีการตั้งสิ่งของวางรุกล้ำฟุตบาททางเท้า จึงขอความร่วมมือผู้ประกอบการร้านค้าที่นำสินค้ามาตั้งวางให้เคลื่อนย้ายไปอยู่ในพื้นที่ของตนเอง ส่วนไหนที่เป็นการรุกล้ำไม่มีเจ้าของมาแสดงตน ก็ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสวยงาม ทำให้พื้นที่ฟุตบาทโล่งและมองเห็นความเป็นระเบียบ ที่ผ่านมามีการตั้งขายสินค้าทำให้ประชาชนต้องเสี่ยงอันตรายเดินบนถนนและบางจุดมีการทำหลังคาป้องกันแสงแดดและกันฝน จึงได้มีการรื้อถอนออกทั้งหมดเพื่อคืนพื้นที่ฟุตบาทให้กับประชาชน
นายเอกชัยท้าวคำวังหัวหน้าฝ่ายปกครองสำนักงานปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับกล่าวว่าผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการเคลื่อนย้ายสินค้าที่ตั้งไว้เกินออกมาจากร้านค้าของตนเองขยับเข้าไปอยู่ในพื้นที่นะครับส่วนร้านค้าแผงลอยที่ไม่มีเจ้าของมาแสดงตัวก็มีการรื้อถอนโครงหลังคาที่ป้องกันแสงแดดออกนะครับเมื่อรื้อถอนทั้งหมดแล้วก็ทำให้ฟุตบาทเนี่ยโล่งขึ้นแล้วก็มองเห็นได้ตลอดแนวถนนนะฮะสร้างความปลอดภัยให้กับผู้สัญจรไปมานะครับภาพแบบนี้เลยเรา